ก็สวัสดีครับทุกท่านกับผม lazefatboy ครับ กลับมาแล้วครับกับการรีวิวใน channel นี้ ซึ่งเกมที่ผมจะมารีวิวนะครับเป็นเกมที่ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ผมก็เพิ่งจะมาเล่นจบเองแล้วก็ดองมันไว้นานมากๆ ซึ่งตอนแรกก็กะจะไม่ได้มารีวิวหรอกครับ แต่ว่าผมก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้มันก็เป็นเกมที่ผมชอบแล้วก็จะมาแบ่งปันความรู้สึก แล้วก็อยากจะมาแนะนำทุกท่านสำหรับเกมนี้ครับ นั่นก็คือเกม Dishonored ภาค สอง เกมแนวลอบเร้นที่พัฒนาโดยทีม อาร์ เค Studio และถูกจัดจำหน่ายโดย Bethesda และเกมนี้จะเป็นยังไง แล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าครับ เอาละแล้วก็จะมาพูดถึงเนื้อเรื่องของเกมนี้กันหน่อยดีกว่า โดยเกม Dishonored ภาคนี้นะครับจะดำเนินเรื่องหลังตัวเกมภาคแรกอยู่ สิบห้า ปี และตัวเอกในภาคนี้จะมีอยู่ด้วยกันถึง สอง คนนั่นก็คือ โครโว อาตาโน ตัวเอกที่เราได้เคยเล่นมาตั้งแต่ภาคที่แล้ว และเอมิลี่ คาร์ดวิน ทายาทบัลลังก์ตัวละครสำคัญในภาคที่แล้ว ที่ตอนนี้ครับเธอเติบโตมาและก็ถูกฝึกฝนโดยโครโวให้เก่งกาจไม่แพ้ตัวเขา โดยในเรื่องนะครับมันจะอยู่ในช่วงที่เอมิลี่ คาร์ดวินนะครับกำลังจะได้เข้าไปสู่พิธีขึ้นแท่นครองบัลลังก์แต่ระหว่างนั้นอยู่ดีๆบังเอิญก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่บอกตัวเองว่าเธอชื่อดิไลล่าและเธอเนี่ยเป็นพี่น้องต่างมารดาของจัสมินแม่ของเอมิลี่ ซึ่งเธอก็ได้ทำการอ้างสิทธิ์และใช้อำนาจช่วงชิงบัลลังก์จากเอมิลี่มา และทำให้เมืองนี้นะครับเกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่ ซึ่งในระหว่างนั้นนะครับเราจะได้เลือกเล่นว่าเราจะเล่นเป็นเอมิลี่หรือว่าเล่นเป็นโครโวซึ่งเราจะไม่สามารถเปลี่ยนตัวละครได้ครับในระหว่างเล่น คือถ้าหากว่าคุณเลือกตัวละครใดตัวละครหนึ่ง คุณจะต้องเล่นตัวละครนั้นไปจนจบเกม โดยทั้งสองตัวละครก็จะดำเนินเรื่องที่เหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีพล็อตอะไรต่างๆ ที่จะดูแตกต่างกันเล็กน้อย โดยในเรื่องรวมๆของตัวเกมนะครับ เราจะต้องทำการช่วงชิงบัลลังก์นี้จากเดเลล่ากลับมาให้จงได้ ก่อนแล้วครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง gameplay กันหน่อยดีกว่าครับ อย่างที่รู้นะครับว่าเราจะได้เล่นเป็นโครโวหรือว่าเอมิลี่ก็ได้ ซึ่งเสน่ห์ของเกม Dishonored นะครับจะเป็นเกมแนวลอบเร้นที่ผสมผสานการใช้พลังพิเศษเข้าไปด้วย ซึ่งถ้าหากเราเลือกเล่นตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะครับ พลังพิเศษนั้นจะแตกต่างกันออกไป ซึ่งถ้าหากว่าคุณเลือกเล่นเป็นโคโวนะครับ คุณก็จะได้พลังจากภาคที่แล้วกลับมา แต่ถ้าหากว่าคุณเล่นเป็นเอมิลี่นะครับ คุณก็จะได้พลังใหม่ทั้งหมด ซึ่งนี่มันก็คือเหตุผลที่ดีครับ ถ้าหากว่าคุณอยากจะเล่นเกมนี้อีกรอบหนึ่ง คือคุณก็เล่นตัวละครนี้รอบนี้ พอเล่นรอบสองคุณก็เล่นอีกตัวละครหนึ่งก็ได้ คือมันก็เป็นเหตุผลที่ดีในการเล่นสองรอบ และวิธีการเล่นนะครับ มันก็จะคล้ายๆภาคที่แล้วครับ นั่นก็คือการที่จะผ่านด่านหรือการที่จะทำภารกิจ หรือว่าการเข้าไปที่ใดที่หนึ่งนะครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าที่เดียว คือมันมีพื้นที่หลากหลายให้เราได้เล่นมาก ถ้าหากว่าเราหาเจอ คือตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวแนวกึ่ง open นิดนึง คือ mission หนึ่งก็จะมีพื้นที่ที่ใหญ่มากๆ ที่คุณสามารถ free roam ได้หลายที่ มีพื้นที่ให้เข้าหลายที่ รวมถึงตัวเกมนี่นะครับบังคับให้เราต้อง free roam แล้วก็ search หาอะไรหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่า skill ในการอัพพลังนะครับเราจะไม่ใช่แค่ว่าเราฆ่าศัตรูแล้ว skill มันจะได้มาเลย เราจะต้องทำการเก็บ rune ตามแผนที่ต่างๆ ภายใน mission นั้น เพื่อที่จะเอาแต้ม rune นะครับมาอัพ skill รวมถึง bone charm ที่มันจะเป็นสิ่งของติดตัวที่มันจะสามารถเพิ่มพลังพิเศษ หรือเพิ่ม passive ให้ตัวละครเราได้ หรืออาจจะเป็น black market ที่ซ่อนอยู่ในตาม mission ต่างๆ ที่เขาจะคอยขายสิ่งของเครื่องใช้ หรือว่าคอยอัปเกรดอาวุธหรือสิ่งของช่อง item ของเราก็ยังได้ คือภายในหนึ่ง mission นะครับ ถ้าหากคุณเล่นแบบ speedrun มันก็จะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะเล่นแบบ free roam คุณอาจจะใช้เวลาราวๆหนึ่งถึงสองชั่วโมงเลยด้วยซ้ำในการอยู่เพียงแค่ mission เดียว รวมถึงภายใน mission นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกได้ว่า เราจะสังหารตัวละครนี้ดีไหม ตัวละครนี้สมควรตายหรือเปล่า หรือในระหว่าง mission เราจะเลือกเข้าข้างฝั่งใดดีอะไรแบบนี้ คือตัวเกมมีวิธีการเล่นที่หลากหลายมากๆ รวมถึง puzzle ภายในเกมมากมายที่มีให้เรามานั่งคิดตลอดเวลา แต่มันก็จะมีการบอกใบ้ตามหนังสือหรือว่าตามอะไรต่างๆครับ ซึ่งคุณก็อาจจะต้องอ่านเยอะๆนิดนึงครับ ถ้าหากคุณจะเล่นเกมนี้ก็คือ จะต้องค่อยๆอ่านค่อยๆแปลเนื้อเรื่องตามมันไปเรื่อยๆ และมันก็จะทำให้คุณรู้เนื้อเรื่องเบื้องลึกของเกมนี้ขึ้นไปอีก และวิธีในการลอบเร้นของเกมนี้นะครับ คือคุณสามารถเลือกเล่นได้ว่าคุณจะเล่นแบบ low chaos ดีไหม นั่นก็คือการลอบเร้นที่ไม่ให้คนจับได้ คือลอบเร้นแบบเงียบที่สุด หรือจะเป็นแบบ high chaos วิ่งประจันหน้า ลอบเร้นแบบฆ่าฟันไม่เลี้ยง ซึ่งการเล่นแบบ low chaos กับ high chaos นะครับ ก็จะมีผลในตอนจบเหมือนกัน และ เอ ไอ นะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ฉลาดอยู่มากเลยนะ มันไม่ได้โง่เลย เอ ไอ นะครับ คือถ้าหากคุณเผลอนิดเดียว คุณอาจจะโดนมันจับได้ แล้วมันอาจจะวิ่งมาฆ่าคุณและ เอ ไอ นะครับ ฟันโคตรแรง คุณโดน เอ ไอ ตีสามทีก็ร่วงแล้วนะ หรือบางตัวนี่ถ้าโดนทีเดียวก็เกือบหมดหลอดก็ยังมีอ่ะ คือมันก็ถือว่ายากมากๆ stealth เนี่ยครับ ต้องใจเย็นๆ เกมนี้ต้องมีความใจเย็นสูงมาก แต่มันก็บู๊ประจันหน้าได้ครับ แต่คุณก็ต้องมีเทคนิคในการบู๊นิดนึงแล้วกัน ก่อนละครับก็จะมาพูดถึงความรู้สึกที่ผมได้ไปเล่นเกมนี้มาดีกว่าครับว่าผมรู้สึกยังไง ผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเกม Dishonored นะครับเป็นเกมแนวลอบเร้นที่ยากอยู่พอสมควรนะ แต่ความยากของมันเนี่ยครับมันก็ปนอยู่ในความสนุกเหมือนกัน ซึ่งต้องขอบอกเลยครับว่าผมชอบความหลากหลายในการเล่นของเขา คือเราจะสามารถเข้าตรงนี้ดีไหมอารมณ์แบบว่าเฮ้ยเราจะไปพื้นที่เนี้ยเราจะเข้าทางใดได้บ้าง จะเข้าทางประตูไหม จะเข้าทางหน้าต่างไหม หรือว่าจะเข้าปีนตามตึกทะลุอีกตึกหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือความหลากหลายของมันนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควร รวมถึงอุปกรณ์ที่เราจะได้เล่นนะครับ มันก็มีหลากหลาย ถึงแม้ว่าไอตัวพลังพิเศษนะครับ มันจะจำกัดมานาให้ใช้เยอะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยครับใช้มานาในการเล่นได้น้อย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้พลังที่มันจะเดิมๆหน่อย พลังที่มันแปลกๆก็จะไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่ามานามันใช้เยอะมากๆ แต่รวมๆตัวเกมก็ทำออกมาได้ดีครับ คือตัวเกมก็ไม่กินสเปคเท่าไหร่ ความยากเทคนิคของมันก็ตามแบบฉบับของมันนะครับ เพราะว่าภาคแรกมันก็เป็นแนวๆนี้ และในเรื่องของตัวเกมนะครับมันก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายทำออกมาได้ดีพอสมควร ถึงแม้ว่าพล็อตเรื่องมันจะดูแบบว่าง่ายๆคือแค่ไปชิงบัลลังก์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความลึกความอะไรอย่างเงี้ยมันจะซ่อนอยู่ในนั้นเยอะเหมือนกันคือถ้าหากว่าคุณเก็บเนื้อเรื่องเก็บหนังส่งหนังสือเก็บนู่นเก็บนี่อ่านเนื้อเรื่องมันก็จะลึกเข้าไปอีกคือคุณจะทำให้คุณน่ะอินเข้าไปอีก แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะเล่นเกมที่มี เอ ไอ ที่สุดฉลาดนะครับเกมนี้ต้องขอบอกเลยว่า เอ ไอ โคตรฉลาด เผลอนิดเดียวจับได้แห่กันมาเป็นขบวน คือผมต้องบอกเลยว่าถ้าหากคนที่เล่นแบบ low chaos ได้เนี่ยคุณต้องมีความใจเย็นเป็นอย่างมากเพราะเอาจริงๆส่วนตัวผมก็ยังเล่นแบบ low chaos ไม่ได้เลยคือใจมันไม่ได้อะหรือว่าบางทีแบบบางคน hardcore ขึ้นไปอีกเล่นแบบไม่มีพลังพิเศษโอ้โหอันนี้ยากกว่าเดิมเยอะ แต่ยังไงสุดมันก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ผมก็ต้องขอบอกว่าเกมนี้ก็ทำออกมาได้ไม่เลวเลย และคะแนนที่ผมจะให้สำหรับเกมนี้ผมจะให้อยู่ที่เก้าคะแนน ซึ่งผมก็เกริ่นมาอยู่แล้วแหละครับว่าเกมนี้ผมชอบผมก็เลยอยากจะมารีวิวซึ่งคะแนนมันก็ต้องสูงอยู่แล้วเพราะว่าผมอวยเนาะ แต่ที่หักหนึ่งคะแนนเพราะว่าผมรู้สึกว่า mana ในเกมนี้ผมรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยเพราะว่าการจำกัดการใช้ skill โดย mana เนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกน่ารำคาญเล็กน้อยนะ แต่ถ้าจะให้ถามว่าเกมนี้เหมาะกับใครผมก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแนว stealth เป็นชีวิตจิตใจคนที่มีความใจเย็นมากๆน่าจะชอบเกมนี้มากกว่าผมด้วยซ้ำส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนว stealth แต่ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ใจเย็นอะไรผมยังชอบเลยนะแล้วถ้าจะให้พูดว่าเกมนี้ไม่เหมาะกับใคร คนที่ไม่ชอบเกมแนว stealth อะคนที่ชอบเกมแนวบู๊ล้างผลาญอะไรแบบเนี้ยคือคุณน่าจะไม่ชอบเกมนี้ เพราะว่าถึงแม้ว่าหากคุณอยากจะเล่นแบบ low chaos หรือว่า high chaos คุณก็ต้องใจเย็นๆอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกัน ถ้าจะให้เดินไปบวกเลยอย่างเงี้ยโอ้โหสีเลือดตายห่าบางทีบอทโหดมาก เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวเกม Dishonored แบบฉบับ lazefatboy ซึ่งผมต้องขอบอกเลยครับว่าความคิดเห็นทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น ซึ่งถ้าหากว่ามันไม่ถูกใจใครผมก็ฝากขออภัยไว้ล่วงหน้าครับ และถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากให้ท่านช่วยกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้หน่อยก็ได้นะครับเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการรีวิวหรือว่าเรื่องราวสำหรับเกมต่างๆนานา ที่เราจะมาเสิร์ฟทุกท่านให้ได้ชมกันทุกอาทิตย์เลย ก็โอเคครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย เจอกันนะจ๊ะ